สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกษร ณ พัทลุง ประธานวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกว่าค่ะ กา การแปรรูปอาหารทะเล คือกลุ่มจะอยู่ติดกับทะเลอันดามันค่ะ ประมาณสักห้าร้อยเมตรค่ะ ซึ่งเราสามารถที่ว่าเอาวัตถุดิบในเล่นี้เอามาแปรรูปก็แต่เล็กก็ทำเป็นปลาตัวเล็ก เรายังกันที่อ้างคนมารวมกลุ่มเมื่อวันนี้แล้วนะซึ่งก็ ซื้อปลาของชุมชน ของประมงชายฝั่งนี่เอามาแปรรูป แต่เด็กก็ลูกไม่ใช่หลายบาทนี่ ก็ทำขายเลยก็ขายที่ท่องเที่ยว ก็ทำมาตั้งแต่ปลาตัวเล็กก็คิดว่าเออเวลาลูกค้าเขามาก็อยากได้ปลาตัวใหญ่ๆก็เหมือนเป็นปลาอินทรีเป็นปลาซีเสียด ก็กลุ่มก็จัดหามา ก็มาแปรรูปแล้วก็ทดลองขาย ขายในที่ท่องเที่ยวตามร้านอาหาร ซึ่งที่นี่โตพอว่าเราเริ่มมีปลากุเลาก็เริ่มหัดทำก็เอามาจำหน่ายก็ตอนนั้นก็มีตลาดเขาเข้ามา สนใจมีลูกค้าเข้ามาซึ่งก็ทางหน่วยงานก็มาส่งเสริม ก็ได้ขายทางออนไลน์ตอนนี้นะก็สามารถที่ว่า จำหน่ายปลากุเลาตัวนี้คือคือได้มากกว่าเพื่อนค่ะ ขายทางหน้า เฟซบุ๊ก ขายทางออนไลน์แล้วก็ออกบูธตามหน่วยงานต่างๆค่ะ วิธีทำกับปลาซี่เสียดก็ทำ คือทำปลาเค็ม คือผ้าผ้าปลาเซตเราก็ใส่เกลือใส่เกลืออะไรมักไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืนเลยก็ถึงกับพอพรุ่งนี้ก็คือล้างเลยตาก แต่ว่าตากกันคือต้องใช้เวลา คือตรงวันครึ่ง ตากหนึ่งวันเลยก็อีกครึ่งวันถึงปลามันจะสวย วิธีทำปลาที่เสียกับปลากุเลาไม่เหมือนกันค่ะปลากุเลานี้เราเรามักไปสองคืน สองคืนเราก็ตากแต่ว่าปลากุเลานี้ต้องใช้เวลาเพราะต้องตากตั้งแต่ เอ่อถึงสิบสามวันถึงสิบห้าวันเพราะว่ามันใช้เวลาปลานี้เพราะว่ามันกรอบของเขาวันนั้นปลามันจะหอมพอหอมมันถึงกับเรารู้ได้ว่าเออมันมันกรอบกรอบอายุของเขาแล้วของเขาเราดมเสร็จมันจะมีกลิ่นหอมค่ะ